เรียนให้เด่น เล่นให้ดี มีวินัย ใฝ่คุณธรรม นำชุมชน ยินดีต้อนรับสู่โรงเรียนแม่ใจวิทยาคม โรงเรียนส่งเสริมนวัตกรรมระดับชาติ โรงเรียนแม่ใจวิทยาคม เป็นโรงเรียนระดับมัธยมศึกษา ประจำอำเภอแม่ใจจังหวัดพะเยา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาพะเยา ตั้งอยู่เลขที่ สิบสี่ หมู่ที่ เก้า ตำบลสีถ้อย อำเภอแม่ใจ จังหวัดพะเยา ก่อตั้งเมื่อวันที่ สิบสอง สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบห้า โดยมีนายพรเลิศสุมาลัย เป็นครูใหญ่คนแรกของโรงเรียน มีเขตพื้นที่บริการรวม หก ตำบลได้แก่ ตำบลแม่ใจ ตำบลสีถ้อย ตำบลมะเหล่า ตำบลแม่สุก ตำบลเจริญราษฎร์ และตำบลป่าแฝก ปัจจุบัน โรงเรียนเปิดสอนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่ง ถึงมัธยมศึกษาปีที่ หก ตามหลักสูตรสถานศึกษามาตรฐานสากล หลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด มีการจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ เน้นพัฒนาทักษะกระบวนการคิด การทำงาน และทักษะในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ด้วยกระบวนการ Active Learning ที่สอดคล้องกับวิสัยทัศน์ของโรงเรียนคือ โรงเรียนแม่ใจวิทยาคม เป็นสถานศึกษาปลอดภัย จัดการศึกษาให้ผู้เรียนมีคุณภาพตามมาตรฐานสากล บนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง บริหารจัดการตามเกณฑ์คุณภาพ โอ เบค คิว เอ เน้นการมีส่วนร่วมด้วยหลักธรรมาภิบาล โดยมีวัฒนธรรมองค์กรคือ สามัคคี มีวินัย ใส่ใจผู้เรียน ตราสัญลักษณ์ของโรงเรียนคือดอกทานตะวัน สีประจำโรงเรียนคือสีเทาและสีแดง ต้นไม้ประจำโรงเรียนคือต้นเหลืองอินเดีย และมีพระพุทธมงคลนิมิตเป็นพระพุทธรูปประจำโรงเรียน ปัจจุบันมีนายภักดีศรีโพดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน นางสุนันทาชัยบาล รองผู้อำนวยการโรงเรียน โดยมีหัวหน้าประจำงานดังนี้ นายนิรันดร์หงทอง หัวหน้างานกิจการนักเรียน นายสมบูรณ์แก้วร่วมวง หัวหน้างานบริหารทั่วไป นางประภาพรวงแพทย์ หัวหน้างานบริหารวิชาการ และนางสาวฟองเพียรใจติ๊บ หัวหน้างานอำนวยการ มีนาวาอากาศเอกสุรชิตดวงจันทร์ ดำรงตำแหน่งประธานคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน นายอุดรตาเบ้า ดำรงตำแหน่งนายกสมาคมผู้ปกครองและครู และนายสนิทคำดี ดำรงตำแหน่งนายกสมาคมศิษย์เก่า โรงเรียนแม่ใจวิทยาคมจัดการบริหารโรงเรียนโดยใช้วงจร อพาซีโมเดล ซึ่งได้ประยุกต์มาจากวงจรคุณภาพ พี ดี ซี เอ เพื่อให้การจัดการศึกษาของโรงเรียนมีคุณภาพและมาตรฐานที่เชื่อถือได้ พัฒนาผู้เรียนให้มีคุณลักษณะ เอ็ม ดับเบิลยู เค คือ M Moral มีคุณธรรม W Working Skill มีทักษะการทำงาน และ K Knowledge มีความรู้ ตามเป้าหมายและภารกิจของโรงเรียน แปด ประการคือ หนึ่ง ดำเนินการจัดการศึกษาให้ผู้เรียนมีความปลอดภัยจากภัยทุกรูปแบบ สอง ดำเนินการยกระดับคุณภาพผู้เรียนตามมาตรฐานการศึกษาขั้นพื้นฐานและอัตลักษณ์ของโรงเรียนแม่ใจวิทยาคมสู่มาตรฐานสากลด้วยหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สาม ดำเนินการยกระดับคุณภาพหลักสูตรสถานศึกษาขั้นพื้นฐานให้เทียบเคียงหลักสูตรมาตรฐานสากล สี่ ดำเนินการส่งเสริมสนับสนุนกระบวนการจัดการเรียนรู้ให้มีประสิทธิภาพโดยใช้เทคโนโลยีเป็นเครื่องมือในการพัฒนาผู้เรียนให้มีทักษะในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ห้า ดำเนินการส่งเสริมพัฒนาครูและบุคลากรให้มีความก้าวหน้าทางวิชาชีพตามมาตรฐานตำแหน่ง หก ดำเนินการพัฒนาสภาพแวดล้อม สาธารณูปโภค ระบบเทคโนโลยี และแหล่งเรียนรู้ให้เอื้อต่อการจัดการเรียนรู้ การให้บริการแก่ผู้เรียน และการบริหารองค์กร เจ็ด ดำเนินการเพิ่มประสิทธิภาพ ระบบการบริหารจัดการ โดยใช้เทคโนโลยีสารสนเทศ ตามเกณฑ์คุณภาพ โอ บี อี ซี คิว เอ และกระบวนการ อาพาซีโมเดล เน้นการมีส่วนร่วมภายใต้หลักธรรมาภิบาล และ แปด ดำเนินการสร้างประโยชน์สุขให้ชุมชน สังคม และสิ่งแวดล้อม จากการดำเนินงานตามวิสัยทัศน์และภารกิจดังกล่าว ส่งผลให้การจัดการศึกษาของโรงเรียนแม่ใจวิทยาคมเป็นไปอย่างมีคุณภาพ ประสบผลสำเร็จได้ได้รับรางวัลมากมายดังนี้ ด้านผู้เรียน โล่ประกาศเกียรติคุณจากนายกรัฐมนตรี รางวัลกลุ่มพลังเครือข่ายเยาวชนจิตอาสาดีเด่น ภายใต้โครงการกล้าแผ่นดินด้วยเศรษฐกิจพอเพียง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รางวัลผู้นำเยาวชนกล้าแผ่นดิน จากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ภายใต้โครงการกล้าแผ่นดินด้วยเศรษฐกิจพอเพียง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รางวัลระดับชาติ การแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ เจ็ดสิบ รวมเหรียญทอง สอง รายการ เหรียญเงิน สาม รายการ และเหรียญทองแดง สอง รายการ รางวัลเหรียญเงินการแข่งขันโครงงานคอมพิวเตอร์ประเภทซอฟต์แวร์ชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายระดับชาติ รางวัลระดับเหรียญทองการประกวดโครงงาน สเต็ม ศึกษา Student STEAM Project Contest แบบโปสเตอร์ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย และสิ่งประดิษฐ์แชมพูจากสารสกัดจากลิ้นจี่สำหรับผิวหนังที่บอบบางได้รับการคัดเลือกจากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานเข้าแข่งขันสิ่งประดิษฐ์แนวคิดใหม่ระดับประเทศรอบสี่ทีมสุดท้ายเพื่อเป็นตัวแทนประเทศไทยเข้าร่วมการแข่งขันระดับนานาชาติ ด้านผู้บริหารครูและบุคลากร นายภักดีศรีโพผู้บริหารสถานศึกษาที่ทำคุณประโยชน์สนับสนุนกิจกรรมเยาวชนกล้าแผ่นดินจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขภายใต้โครงการกล้าแผ่นดินด้วยเศรษฐกิจพอเพียงประจำปี สองพันห้าร้อยสิบห้า นางสาวนวพรแก้ววิชัยและนางสุนันทาชัยบาลผู้บริหารสถานศึกษาดีเด่นด้านการขับเคลื่อนกิจกรรมพัฒนาคุณธรรมและจิตอาสาตามโครงการกล้าแผ่นดินด้วยพลังบวรจากรัฐมนตรีกระทรวงวัฒนธรรมประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครูผู้สอนนักเรียนรางวัลระดับชาติการแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่เจ็ดสิบ สองเหรียญทอง สามเหรียญเงินและสองเหรียญทองแดง ผู้กำกับดีเด่นจากสำนักงานลูกเสือแห่งชาติจำนวนสามคน และครูผู้สอนรางวัลระดับเหรียญทองการประกวดโครงงาน สเต็ม ศึกษา Student STEAM Project Contest แบบโปสเตอร์ระดับมัธยมศึกษาตอนปลายจำนวนสองคน ด้านสถานศึกษา สถานศึกษาภาคีเครือข่ายดีเด่นจากกระทรวงวัฒนธรรมในการขับเคลื่อนการจัดกิจกรรมพัฒนาคุณธรรมและจิตอาสาตามโครงการกล้าแผ่นดินด้วยพลังบวรประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สถานศึกษาที่สนับสนุนกิจกรรมเยาวชนกล้าแผ่นดินขับเคลื่อนแผนแม่บทแห่งชาติส่งเสริมคุณธรรมแห่งชาติจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขภายใต้โครงการกล้าแผ่นดินด้วยพลังบวรประจำปี สองพันห้าร้อยสิบห้า โรงเรียนดีวิถีลูกเสือจากกระทรวงศึกษาธิการประจำปี สองพันห้าร้อยสิบห้า และสถานศึกษารางวัลคุณภาพแห่งสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน โอ เบค คิว เอ โรงเรียนแม่ใจวิทยาคมขอตั้งปณิธานที่แน่วแน่ในการจัดการศึกษาอย่างมีคุณภาพเพื่อสร้างผู้เรียนให้มีความรู้คู่คุณธรรมเพื่อเป็นกำลังที่สำคัญในการพัฒนาชุมชนและประเทศชาติสืบไป